สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เรามาเรียนรู้รายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง อช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม เรื่อง การกำหนดแผนกิจกรรมการผลิตหรือการบริการ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แผนกิจกรรมการผลิตหรือบริการคือแผนงานทางการประกอบอาชีพที่แสดงกิจกรรมต่างๆที่ต้องปฏิบัติในการลงทุนประกอบการ โดยมีจุดเริ่มต้นจากจะผลิตสินค้าและบริการอะไรมีกระบวนการปฏิบัติอย่างไร และผลจากการปฏิบัติออกมาได้มากน้อยแค่ไหน ใช้งบประมาณและกำลังคนเท่าไหร่ ขั้นตอนการกำหนดแผนกิจกรรมการผลิตหรือบริการ หนึ่ง การสำรวจตัวเอง สอง การสำรวจสภาพแวดล้อม สาม การกำหนดทางเลือก สี่ การประเมินทางเลือก หก กำหนดวัตถุประสงค์ เจ็ด พยากรณ์อนาคตถึงความเป็นไปได้ แปด กำหนดแนวทางปฏิบัติ เก้า ประเมินแนวทางการปฏิบัติที่วางไว้ สิบ ทบทวนและปรับแผน การควบคุมคุณภาพการผลิตหรือบริการ คือ การจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผลผลิตหรือการบริการได้ตามที่กำหนดคุณภาพไว้ การจัดการเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพการผลิตหรือการบริการการควบคุมคุณภาพนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง สินค้าที่สั่งซื้อตรงตามข้อตกลง สอง กระบวนการผลิตถูกต้อง สาม การวางแผนตรงตามที่กำหนด ขั้นตอนการควบคุมคุณภาพการผลิตแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ขั้นตอนการกำหนดนโยบาย สอง ขั้นตอนการออกแบบ สาม ขั้นตอนการควบคุมคุณภาพ สี่ ขั้นตอนการจำหน่าย การควบคุมคุณภาพ การควบคุมคุณภาพการผลิตหรือการบริการมีความสำคัญต่อการกำหนดกิจกรรมการผลิตหรือการบริการเป็นอย่างมาก การผลิตสินค้าหรือการบริการที่ดีนั้น ต้องมีคุณภาพที่คงที่ จึงจะคงความพึงพอใจต่อลูกค้าให้ซื่อสัตย์และเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าและการบริการต่อไป